สวัสดีครับเพื่อนครับมโนกนขกครับเมื่อวานดูข่าวชิ้นหนึ่งขำกิ้งเลย คุณประยุทธ์ครับนายกในดวงใจของคนบางคน คุณประยุทธ์ ออกมาแนะนำผมว่าแกชอบพูดเล่นนะแกเป็นคนตลกอ่ะชอบพูดเล่นอ่ะออกมาแนะนำให้ชาวบ้านเลี้ยงไก่2ตัวนะแล้วอย่าไปพึ่งฆ่ามัน เอาไว้กินไข่ก่อนนู่นนี่นะ <laughs> คนก็ออก มาวิจารณ์แกเยอะมาด่าแกเยอะอะตรงๆมาด่าแกเยอะน่ะจริงๆอะผมคิดบวกนะแกเป็นคนที่เล่นอะพูดเล่น แต่นักข่าวอะไปจับผิดแก คนดังอะใช่ไหมคนดังมีอะไรก็โดนจับผิดนะเลี้ยงไก่2ตัวมึงประสาทแดกเปล่าไอ้เหี้ยกว่าไก่จะโตมึงใช้อาหาร หมดหัวอาหารเท่าไหร่หมดเงินเท่าไหร่กว่าไก่จะโตก็จะออกไข่ได้นู่นนี่นั่นออกมาพูดนะ <laughs> น่าบางทีก็น่าสงสารกันนะแกพูดขำๆอ่ะแกก็โดนเต็มๆอ่ะ ผมยังแซะกันเลยถ้าเลี้ยงไก่แล้วคนอยู่คอนโดอ่ะจะเลี้ยงไก่ได้ไหมก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ โพสต์ไปหานิติบุคคลเลยเนี่ยนายกบอกเลี้ยงไก่ขอเลี้ยงไก่ได้ไหมนิติบุคคลบอกเอ้ยคอนโดเลี้ยงไก่ไม่ได้ <laughs> ก็เลยเป็นเรื่องขำๆอ่ะเพราะว่า แกน่ะเป็นคนชอบเล่นนะนี่ล่าสุดแกก็ไปภาคใต้ใช่ไหมไปพูด ผู้หญิงภาคใต้นี่นะลูกเยอะ ฟันเนี่ยฟันนี่พังหมดอ่ะเพราะลูกเนี่ย มันดึงแคลเซียม <laughs> ดึงแคลเซียมจากแม่ไปประมาณนี้แกก็พูดเล่นนะพูดแบบพูดไม่ค่อยคิดน่ะ พวกหมอฟันก็ออกมาถล่มเลยบอกเอ้ยมันไม่จริงหรอกลูกมันจะไปดึงแคลเซียมจากแม่ได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ พูดได้ไง เคยได้ยินไหมครับ คำพูดของเดนิส อิวานโนวิช ฟอนวิชินนะครับคุณเดนิสนะเดวิดอิวานโนวิชเนี่ยเป็นนักเขียนบทละครชื่อดังของโลกเลยนะคนนี้นะ เดนิสนะ เขาก็ออกมาพูดบอกว่า คนโง่ คือภัยอันตราย ร้ายแรง เมื่อได้กลายเป็น ผู้มีอำนาจ คนโง่นี่อันตรายเลยถ้าเกิดว่าเป็นคนมีอำนาจนะ นี่เดนิสพูดนะผมไม่ได้พูดนะเล่าให้ฟังนะครับ ปัดโธ เดี๋ยวก็ทุ่มด้วยโพเดียมเลยประมาณนั้น ผักชีขาดตลาดผักชีแพงก็ปลูก ทหารปลูกผักชี พวกสมาคมขนส่งมิตรไทย ไม่เดินรถเดี๋ยวก็เอารถทหารออกไปดิ รถทหารเนี่ยขนได้ ขนนู่นขนนี้ได้ประมาณนั้นนะครับ มันก็ตลกตลกกันนะ ก็บอกแล้วลุงตู่เป็นคนตลกอย่าไปว่าแกเลยนะครับก็ ขำๆก็แล้วกันนะคิดบวกคิดบวก น้ำท่วมก็เลี้ยงปลาสิ มีน้ำคุณก็เลี้ยงปลาไปดิมันเห็นยากเลยใช่ไหม ปีหน้า ผมจะพูดให้น้อยลง ผมจะหงุดหงิดให้น้อยลงนะครับผมจะทะเลาะกับนักข่าวให้น้อยลงนะครับผมจะทำตัวเป็นกู๊ดกาย อันนี้แกพูดปีนู่นนะไม่ใช่ปีนี้นะแต่ปีนี้แกยังไม่พูดอันนี้แกพูดปีนู่น ผมก็เก็บมาเล่าเพราะว่าเวลาแกพูดอะไรเนี่ยคนจะจดไว้ผมด้วยจะจดไว้หมดเป็นหลักฐาน คำพูดเป็นนายคนใช่ไหมล่ะเป็นหลักฐานเราเก็บไว้ว่าระดับผู้นำประเทศพูดอย่างนี้ พูดได้ไง ประมาณนั้น ปีหน้าผมจะพูดให้น้อยลงประมาณนั้นนะเดี๋ยวดูสิ้นปีนะแกจะพูดว่าอะไรอีกนะก็เล่าให้ฟังกันละกัน ปัดโทอย่าปิดทีวีหนีผมสิ ประมาณนั้น ก็ขำๆครับก็ พยายามคิดบวกครับอยู่ในประเทศนี้อย่าคิดเยอะ คิดเยอะมันก็จะไม่สบายใจแล้วก็จะ เครียดเป็นโรคเครียดนะแล้วก็ ทำให้สุขภาพจิตไม่ดีนะ ก็ทำมาหากินกันไปแล้วก็ดูแลตัวเองและครอบครัวแล้วก็ออกบ้านอย่าลืมใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับที่เล่าให้ฟังเพราะว่า ผมไม่เคยพูดว่าเอ้ย กด Subscribe ให้หน่อยกดติดตามหน่อยกดหัวใจหน่อยผมไม่พูดหรอกชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะแต่อย่ามาด่าผมมันจะบาปเอาสวัสดีครับมโนกนกกครับ บุญรักษาครับ